เฮ้ยทำไม
เลยอ่ะ
ไป
ว้าว้า
เป็นไรบ้าเลยเนี่ยฉันเริ่มกลัวแล้วเนี่ย
เฮ้ย ข้าเป็นไรอ่ะ
ที่บ้าชีมันออกอาละวาดอีกแล้ว
พี่บอกชีก่อน ไม่ได้ทำอะไรตรงนี้วะตกใจหมดเลย
นั่นไม่ใช่ผักบุ้ง
เฮ้ยผักบุ้งไปกลับบ้านกันดีกว่าเฮ้ย
Pigeon ยาสีฟันชนิดเจลสำหรับเด็ก เป็นตัวที่บัวใช้ไม่ได้แต่น้องใยหม่อนกับใยไหมใช้ได้แน่นอนจ้า มีปริมาณฟลูออไรด์หนึ่งร้อย พี พี เอ็ม ตามคำแนะนำของทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องรสชาตินะคะ ตัวนี้น้องบัวใช้บ่อยบอกเลยค่ะว่าไม่เผ็ดสำหรับเด็กๆแน่นอน
เล่นบอลเฮ้ยเฮ้ยไอ้ก้าเป็นไรเอ้าเฮ้ยหมีไอ้ก้าเป็นไรวะตามไปดูดิ
เออนั่นดิ
โอ้ยไป ไอ้ก้า หยุดหยุดเป็นไรเฮ้ยไอ้หมีจับไว้ดิ
ฉันกลัวแล้วฉันกลัวแล้ว
เฮ้ย ไม่ไปเฮ้ยไปไปไหนเฮ้ยตามไปเฮ้ยตามไป
เลยอ่ะ
ไป
ว้าว้า
เป็นไรบ้าเลยเนี่ยฉันเริ่มกลัวแล้วเนี่ย
ว้าว้าว้า
เดี๋ยวกลัวอะไร
ว่ามันว่ามันจะมาชี้บ้าน
ฮะ
ว่ามันจะมาชี้บ้านฉัน
กลัวใครอ่ะกลัวเธอบ้าฉันว่าไม่ใช่ฉันนะ
ใช่เหรอ
ไม่รู้ดิ
ไอ้ก้าใจเย็นดิวัดตั้งสติ
ตั้งสติก่อน
ไป
อะไร
ถ้าไม่ปล่อยฉันนะมันจะไปฉีกปากฉัน
อะไรอ่ะเฮ้ยไอ้ก้า
ปล่อยสิวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอา มันเป็นอะไรวะมันเป็นจริงหรือเป็นแกล้งอ่ะ
ฉันฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
เกิดอะไรขึ้นนะพวกนาย
ไม่รู้ดิ เห็นออสการ์เดินมาชนเราแล้วก็วิ่งมาที่สนามเนี่ย
ก็เลยตามมา
เออ
อาการออสการ์แปลกๆนะเธอว่าปะ
อืม เป็นอะไรก็ไม่รู้
แต่ว่าเมื่อกี้ออสการ์บอกว่าอะไรจะมาฉีกปากมันนะ หรือว่า ผีปากฉีกจะกลับมาแล้ววะ
บ้าเหรอผีปากฉีกอ่ะมันไม่มีตั้งนานแล้วนะตั้งแต่ออมเอ็มออกไปอ่ะมันก็ไม่มีเลย
เออใช่ว่ะออมแอมที่เป็นเด็กใหม่อ่ะเคยเป็นผีปากฉีกใช่ไหม
ใช่
บัวรู้สึกว่ามันเหมือนมีอะไรอยู่ ข้างหลังอ่ะ
งั้นงั้นงั้น หันไปดูไหม
พร้อมกันนะ
โอเค
หนึ่งสองสาม
เธอคิดว่าฉันสวยไหม
สงสัยอยากจะให้เราชมอ่ะ
เออ
แล้วตอนนี้ล่ะฉันสวยไหม
ผีปากฉีกเหรอ
ตอบฉันมาสิว่าฉันสวยไหม อยากสวยเหมือนฉันไหมล่ะ
ไม่รู้เว้ยบัวไป
ไม่นายอย่าทิ้งหนูไว้ดิ
เธอสวยมากๆ
สวยที่สุดในโลกเลย
เธอโกหกเธอตัดปากพวกเธอสองคน สองคนตัดปากพวกเธอสองคน
คิดไปเองมากกว่าฉันว่านะออสการ์ต้องแกล้งพวกเราแน่เลยอย่าไปสนใจเถอะไปผักบุ้งบ้านฉันดีกว่าไป หลบ
ก็อาจจะจริงว่ะไอ้ก้าจะแกล้งพวกเราแน่ๆเลย
เออ
ไปกลับบ้านเถอะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งกลับดิไปเล่นกันก่อน
เออเล่นฟุตบอลก็ได้ไป
เออไป
ไอ้หมี ไอ้ก้าว่ะ
เฮ้ยไปทำอะไรตรงนั้นวะ
ไม่รู้ดิไปดูป่ะ
ไงแล้ววะ อย่าร้องเลย
เฮ้ยก้า ก้าเป็นไรอะ
อะไรผีบ้าชีมันออกอาละวาดอีกแล้ว
ผีปากฉีกบอกว่า นายคิดเองหรือเปล่า
ไม่คิดเองไม่ได้คิดเอง
จริงเหรอ
ไม่งั้นฉันก็คงไม่อยู่ในสภาพนี้หรอก
แล้วใครคือผีปากฉีกวะ
ไม่รู้ฉันบอกไม่ได้แต่ไม่รู้
มันมาอีกแล้วเหรอวะเรื่องจริงเปล่าวะเนี่ย หรือว่าก้าแกล้งพวกเราวะ ไม่รู้อะเราดูไปก่อนแล้วกัน เฮ้ย
ไม่ต้องสนใจพวกนี้หรอกนะพวกนี้อ่ะมันพยายามที่เรากลัวแน่เลย แล้วว่า เออนี่เราขอเข้าห้องน้ำก่อนได้ปะรู้สึกว่าเรากินอะไรไม่รู้เยอะเกินไปอ่ะ รอก่อนนะ ผักบุ้งโทษทีนานๆหน่อย เอ้าผักบุ้ง หายไปไหนแล้วอ่ะ ผักบุ้ง
ไปไหนแล้ววะ
แล้วว่านะกลับเถอะนี่ก็มืดแล้ว
ไปไหนมันวะ โอ้ยไอ้ก้าก้าเป็นอะไรของนายอ่ะ
อะไรเนี่ย
อย่ามาทำเลย
เป็นอะไรวะไอ้ก้า
เออ
ไม่อยู่แล้วพูดเลย
เห็นอะไรวะไอ้ก้า
เออ
ไอ้หมีข้างหลังอะไรวะ
อืม
ถามพร้อมกันปะ หนึ่งสองสาม เฮ้ย ผักบุ้งโอ้โหไม่ได้ทำอะไรตรงนี้วะตกใจหมดเลย
เออ
นั่นไม่ใช่ผักบุ้ง
ฮะพ่อผักบุ้ง
มันวะ
ไอ้ก้า
ไปด้วย
มันมันมันคือตัวอะไรวะ
นั่นแหละผีปากฉีกที่เราบอก
มันมีจริงเหรอวะ
เฮ้ยโอ้ยไม่จริงเหรอไม่เชื่อลองเข้าไปดูดิ เฮ้ย จริงไหมล่ะ บอกแล้ว
โอ้ยผักบุ้ง อยู่ไหนเนี่ยอยู่ก็หายไปอีกแล้วไหนสัญญาว่าจะไปดูหนังด้วยกันไง เฮ้ย ผักบุ้ง ฮะผักบุ้งอยู่นี่เองตามหาตั้งนานเลย
บัวอย่าเข้าไป
อย่าอย่าเข้าไป
มันไม่ใช่ผักบุ้ง
ออกมา
เป็นบ้าเหรอของพวกเธอเนี่ยทั้งวันแล้วนะวันนี้อ่ะโอ๊ย เฮ้ยผักบุ้งไปกลับบ้านกันดีกว่าเฮ้ย ผักบุ้งโห ที่ปากเธอเป็นไรเนี่ย บอกแล้วเราสอนเธอทาลิปแล้วใช่ปะว่าเขาไม่ได้ทาอย่างนี้คราวหลังลาทาลิปต้องทาลิปทินก่อนแล้วก็ทาลิปกลอสอะกลับบ้านไปเราไปทาลิปให้เธอใหม่
บัว
บัวบัว
บัวใคร
บัวไม่ใช่คนอย่า แสดงว่าผักบุ้งผีปากฉีกใช่ไหม
ใช่
แสดงว่าเรื่องวันนี้ที่นายเจอก็คือผักบุ้งเหรอ
คนน่ากลัว
ฉันพูดจริง เอ้าผักบุ้งมายังไงอยู่ตรงนี้
ฉันสวยไหม
โฮ้ยใช่เวลามาถามไหมเนี่ยสวยไม่สวย
ตอบมาสิ ฉันสวยไหม
โฮ้ยจะเป็นแรงของเธอเนี่ยเออสวยก็สวยพอใจยัง
ถ้าฉันสวย ฉันจะทำให้ปากนาย
เฮ้ย
เธอลองตามบัวไปไหม
พวกเราทำไงดีอะ
ตามบัวไปไหม
เออไปเผื่อบัวจะต้องการช่วยเหลือเฮ้ย
พวกนาย ช่วงนี้ผีปากฉีกระบาด
ระบาดเลยเหรอ
ว่าไม่ใช่เหรอ
กูจะติดไหมเนี่ย
ผีปากฉีกหรือโควิดนี่ ไหวไหมคะ
เออมาแข่งๆได้ พัดเหนื่อยกับตาย
ขอร้องหน่อยขอร้องหน่อย
ทำเอฟเฟกต์เอง
ผมโคตรหนักอ่ะ
อืมแหม
มาดิ
บอกว่าหนักว่า
นายลองมาพัดผม เอาได้แล้ว
เวอร์มาก น้องพัดแข็งๆเอา
พัดตรงงู
แข็ง
เลยนั่นแหละนั่นแหละ
ๆเป็นดึงมา น่าจะไปข้างล่างได้ไหม
เอานี่
เธอไม่รู้เดี๋ยววันนี้
เฮ้ยมันคืออะไรวะ
ทำไมเลย
มันละ สามสองหนึ่งเริ่ม เลยเลย
อย่าเข้าไปนะ
มันอะไรอ่ะเขากลัวผี
นี่มันตลกใส่ผี